สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอภาคทราบข่าวแล้ว หมอภาคหนึ่งในฮีโร่ถ้ำหลวง โพสต์เศร้าหลังทราบข่าวน้องดอมเสียชีวิตกระทันหัน หมอภาคโลหารชุน หนึ่งในฮีโร่ถ้ำหลวงที่ช่วยพาหมูป่าออกจากถ้ำโพสต์เศร้าหลังทราบข่าวการจากไป น้องดอม สิบสาม หมูป่า เรียกได้ว่าทำเอาตกอกตกใจเมื่อได้รับรายงานว่าน้องดอม สิบสาม หมูป่าเสียชีวิต หลังจากที่ทางด้านน้องดอมได้รับทุนมูลนิธิซิโก้ไปเรียนฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษเมื่อช่วงกลางปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ภายหลังได้รับแจ้งสาเหตุการเสียชีวิตของน้องดอม ว่าครูพบหมดสติในห้องอยู่ในห้องพักคนเดียว จากนั้นได้ทำการส่งโรงพยาบาล และพบว่าเสียชีวิตในที่สุด ในเวลาต่อมาทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แสดงความอาลัยน้องดอมเอาไว้ว่า Rest in Peace ดอมเป็นลูกศิษย์ครูที่น่ารัก สุภาพ เป็นสุภาพบุรุษ มีน้ำใจ มีความฝันที่อยากเป็นนักบอลอาชีพ อยากติดทีมชาติ มีเทคนิคที่ดี พร้อมเรียนรู้ เป็นกองหน้าที่เร็ว ครูก็อยากเห็นอนาคตที่ดอม ได้วาดฝันไว้นะ แต่หลับให้สบายนะดอม ล่าสุดทางด้านหมอภาค โลหารชุน หนึ่งในฮีโร่ถ้ำหลวง ได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้า หลังทราบข่าวการจากไปของน้องดอม ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว เอาไว้ว่า ขอให้น้องดอมไปสู่สุคติภูมิ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องดอมครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ